ความคืบหน้าจากเหตุการณ์เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 28 มิถุนายน 2564 นายโหน่งเจริญแพทย์อายุ 46 ปี เจ้าของรถบรรทุก 10 ล้อ หมายเลขทะเบียน 83-9312 ชลบุรี ได้นำไม้ตะเคียนทั้งหมด 4 ท่อน พร้อมกับหินขนาดใหญ่ 1 ก้อน มามอบให้กับพระครูสังฆลักษณ์ เจ้าอาวาสวัดเสม็ด ตำบลเสม็ด อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี เนื่องจากกลัวอาถรรพ์เกรงว่าจะไม่ปลอดภัยในชีวิต ความคืบหน้าล่าสุดผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่วัดเสม็ด หมู่ที่ 3 ตำบลเสม็ด อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี หลังทราบว่ามีชาวบ้านทยอยมาดูต้นตะเคียนตกมัน 4 ต้น และหินก้อนใหญ่อีก 1 ก้อน ที่ชาวบ้านนำมามอบให้กับทางวัดเสม็ด ตั้งให้ชาวบ้านมากราบไหว้ขอโชคลาภ โดยมาถึงวัดพบบรรยากาศที่มืดมีต้นตะเคียนนอนเรียงกันอยู่ 4 ต้น และมีก้อนหินก้อนขนาดใหญ่ ขนาดประมาณ 300 กิโลกรัมวางอยู่ข้างกัน ชาวบ้านที่มาดูต่างนำน้ำมาล้าง และนำแป้งมาทาที่ต้นตะเคียน เพื่อหาเลขเด็ดนำไปเสี่ยงโชค จากการสอบถามนายรุ่งโรจน์ วงชัยเดช ชาวบ้านที่มาดูเปิดเผยว่า หลังจากทราบว่ามีชาวบ้านได้นำไม้ตะเคียนมามอบให้กับวัด ความรู้สึกก็ไม่คิดกลัว เพราะแม่ตะเคียนตามคำบอกเล่านั้น เจ้าแม่ตะเคียนไม่เคยทำร้ายใคร เพราะส่วนใหญ่เจ้าแม่ตะเคียนจะมีความเชื่อเรื่องโชคลาภ แต่ท่านไม่ชอบให้ใครมาทำร้าย หรือมาลูบ ไม่งั้นจะโดนแม่ตะเคียนทำร้ายได้ ส่วนในเรื่องความเชื่อตนเองก็เชื่อเพราะว่าแม่ตะเคียนนั้นให้โชคลาภมาแล้วหลายคน และสมหวังกันไปแล้วหลายคนเหมือนกัน คนไทยกับเจ้าแม่ตะเคียนเป็นของคู่กัน และตนเองก็มีความเชื่อจึงได้รีบขับรถมาขอหวยกับเจ้าแม่ตะเคียน และขอไว้หากมีโชคถูกรางวัลที่ 1 จะทำศาลให้และทำแท่นให้อย่างสวยงาม
เรารู้สึกกลัวไหมคะที่เอาต้นตะเคียนมาตั้งที่วัดแบบนี้
ก็ความรู้สึกถามว่ากลัวไหม ส่วนมากอะวัดเนี่ย แต่ชาวบ้านถ้าไว้ที่บ้านอะ เขาจะกลัวกันใช่ป่ะ
อ๋อ
เห็นกันมาเยอะผมตอนเด็กๆผมก็เคยเห็นอย่างเงี้ยที่บ้านผมก็มีต้นตะเคียนที่ตกน้ำมัน
ค่ะ
ถ้าเราทำดีอ่ะท่านแม่ตะเคียนนะแม่ตะเคียนก็จะให้โชคให้ลาภเราใช่ป่ะ
ค่ะ
ถามว่าถามใจผมไหมผมก็ไม่กลัวหรอกเพราะผมโตมาจากวัดตอนผมเป็นเด็กวัดผมก็ไม่กลัวผีหรอก แต่ถ้าเราทำดีขอแม่ตะเคียนแม่ตะเคียนจะให้โชคให้ลาภเราตลอดใช่ป่ะ
อืม
ใครไปกลัวแม่ตะเคียนเขาแล้วเราเพราะเราไปยืนเยี่ยวใส่แม่ตะเคียนเงี้ย เหมือนเขาทำไม่ดีแม่ตะเคียนก็ทำโทษเราแต่ถ้าเราทำดีกับแม่ตะเคียนแม่ตะเคียนก็จะให้โชคให้ลาภ
อืม
ความรู้สึกของผมนะ
ค่ะ
เราต้อง มองไปอีกมุมมองหนึ่ง
อืม
อย่าเชื่อมากอะไรเงี้ยใช่ป่ะแต่ก็ลองมาลองสัมผัสดูเห็นคนชอบขอหวยกับแม่ตะเคียนคนไทยกับแม่ตะเคียนเนี่ยของคู่กันอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
ขอเรื่องขอหวยอ่ะเดี๋ยวดูนะวันที่ประมาณก่อนหวยออกก็น่าจะมีคนมาเอาแป้งมาโปะแบบผมเนี่ย เยอะมากคอยดูหลังจากประมาณวันที่30อะครับคือที่ 30เนี่ยน่าจะเยอะ
ค่ะ อืม
แต่คืนนี้เราชิงมันเล่นก่อน เกิดได้เลขเด็ด เกิดแม่ตะเคียนให้โชคให้ลาตอนฝัน
ค่ะ คือมีความเชื่อว่ามีแม่ตะเคียนอยู่
ใช่ใช่เห็นชาวบ้านชอบขอกัน
อ๋อ
เราก็มาบ้าง นี่ก็เลยขับรถมากลางคืนมาขอ ว่าจะพาหลวงพ่อมาดูด้วยหลวงพ่อไปไหนก็ไม่รู้
อ๋อ
ค่ำคืน
ค่ะ
ถ้าเกิดถูกหวยที่หนึ่งก็บอกแม่ตะเคียนว่าเราจะมาทำแท่น ให้สวย ตั้งให้สวยๆเลยแล้วทำหลังคาให้อะไรให้
อืม
เดี๋ยวซื้อผ้าแพรมาคลุมให้อย่างดีเลย
ค่ะ